รุปเอมไปไหมไปนางแต่งตัวรอแล้ว นะฮะซ้อมเดินแล้วป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนๆ นางงามต่างก็อยากใส่ใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของสาวเฌอเอมชยาธนุสรทัศน์รองอันดับ1 Miss Grand Thailand ปี 2025 นะคะที่ก่อนหน้านี้เองค่ะคุณผู้ชมเธอนั้นก็ได้ถูกแต่งตั้งค่ะให้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวด The Miss Globe ปี 2025 ณ ประเทศเอลเบเนียและค่ะคุณผู้ชมโดยทางด้านของเพจ Miss Grand Thailand นะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความประกาศอย่างเป็นทางการค่ะโดยมีข้อความว่า Official Announcement กองประกวด Miss Grand Thailand ขอประกาศแต่งตั้งเฌอเอมชยาธนุสรทัศน์รองอันดับ1 Miss Grand Thailand 2025 เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวด The Miss Globe 2025 ณ ประเทศเอลเบเนีย โดยรอบตัดสินเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ 15 ตุลาคม 68 ฝากแฟนๆ ร่วมเป็นกำลังใจให้เฌอเอมคว้ามงกุฎโกบมงแรกมาฝากคนไทยด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากที่ถูกประกาศแต่งตั้งไปไม่นานค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเฌอเอมนะคะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดโดยทางด้านของเพจดังค่ะอย่างฉันชอบดูนางงามเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะที่ทางด้านของเฌอเอมได้มีการพูดเอาไว้ในไลฟ์ค่ะว่าเฌอเอมเนี่ยบอกในไลฟ์ว่าช่วงนี้เนี่ยเครียดมากไม่อยากไปมิสโกลบเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เหมาะกับเวทีนี้อยากไปมิสทัวริซึมมากกว่าแต่บอสเลือกแล้วบอสและกองเนี่ยดูแล support ดีแต่คิดว่าตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับมีข้อความนะคะที่โพสต์เอาไว้อีกด้วยบอกว่าเอ็นดูเฌอเอมมากแต่ขอส่งกำลังใจให้นะคะคนเก่งซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้ค่ะหลังจากที่เฌอเอมเนี่ยบอกในไลฟ์ค่ะว่าไม่อยากไป The Miss Globe เพราะคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับเวทีนะคะแล้วตัวเองเนี่ยก็อยากไป Miss Tourism มากกว่านั่นเองโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
สรุปเอมไปไหมไปนางแต่งตัวรอแล้ว นะฮะซ้อมเดินแล้วป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก นะฮะนางซ้อมเดินแล้วนางซ้อม แล้วเตรียม speed แล้ว เรื่องเอมไม่มีอะไรเลย เรื่องเอมไม่มีอะไรเลยนางอยากไป นางก็ขำของนางไปงั้นแหละ ไม่ต้องไปถามอะไรมากเรื่องเฌอเอมนางไป1,000,000%เป็นจิตวิทยาของนางหรือเปล่า เร็ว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  บอสสนใจซื้อ Miss International ไหมครับอากิมี่เหรอต้องถามอากิมี่เจ้าของใช่ไหม